下一个ไม่ยืนยันหรือว่าไม่ confirm ก็แบบโอ้ยังไม่ยืนยันนะฉันก็ไม่ยืนยันไม่ชัวร์บนนี้คือไม่ชัวร์นะคะถ้าไม่ยืนยันหรือไม่ชัวร์不确定นะ我不确定明天能参加吗？我不确定明天能参加吗นะคะก็มีความหมายแปลว่าฉันก็ไม่ยืนยันนะไม่กล้า confirm พูดง่ายๆ不确定明天能参加吗ว่าพรุ่งนี้จะสามารถที่จะเข้าร่วมได้หรือเปล่านะคะ参加ว่าเข้าร่วมไปต่อค่ะไม่เข้าใจนี่เลยนะเวลาที่เราไม่เข้าใจนะวิธีการพูดจะมีด้วยกันอยู่2แบบใช้แทนกันได้หมดคือ不懂กับ不明白用哪一个都可以ใช้ไหนก็ได้นะคะ不懂或者不明白ก็ได้งั้นไม่เข้าใจใช้ได้2คำไม่จะเป็น不懂不明白都可以ได้หมดนะไปต่อค่ะไม่ได้ไม่ตกลงหรือว่าไม่โอเคนะคะ不行不行คือเฮ้ยไม่โอเคอะไม่ตกลง不行不行นะคะ不行不可以ก็ได้ค่ะเนาะแต่不行เนี่ยมันจะกับ不可以จะแตกต่างกันตรงนี้หนึ่งว่าข้อแตกต่างคือ不行เนี่ยมันไม่สามารถมีอะไรตามท้ายมันได้คือหนู不行แล้วจบเลยห้ามต่อด้วยแบบอะไรที่ไม่ได้สมมติว่าในกรณีที่เราอยากจะใส่ว่าทำอะไรไม่ได้อย่างเช่นดูไม่ได้ไม่โอเคที่ดูอะดูไม่ได้ถ้าเป็นเคยเนี่ยจะใช้ได้คือ不可以看นะคะไม่โอเคที่จะดูนะคะคือไม่ตกลงห้ามดู不可以看แต่不行ไม่ได้不行看แบบนี้ไม่ได้ต้องก็คือ不行ก็คือ不行นะคะอันนี้เราก็เลยเลือกเป็นการใช้คำว่า不行มีคนถามว่า我可以看吗ขอดูหน่อยได้ไหมเราแบบไม่โอเค不行ตอบสั้นๆง่ายๆจบเลยนะคะเนาะไปต่อไม่ยากค่ะ不难就是ไม่ยากนะคะถ้ายากมากคือ很难ไม่ยาก不难汉语不难汉语不难แปลว่าอะไรคะภาษาจีนไม่ยากด้วยตรงไม่ยากคือ不难นะคะ下一个是ไม่ง่ายบ้างมีไม่ยากก็มีไม่ง่ายนะคะง่ายคือ容易非常好容易ก็คือง่ายเพราะถ้าแบบไม่ง่ายก็จะพูดว่า不容易ไม่ง่ายนั่นเองค่ะ